สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านผักผลไม้สดดอยอ่างขางนะครับวันนี้เราจะพามาขูดรากซูกันนะครับเดือนนี้นะเดือนสิงหาเป็นต้นไปดอกก็จะเริ่มออกแล้วนะครับก็จะบ่งบอกให้เราเลยว่าดอกออกจากนี้เราสามารถขูดขายได้แล้วคุณลูกค้าในวันนี้สั่งเยอะมากอ่ะคุณลูกค้าสั่งเยอะเดี๋ยวจัดให้นะครับผมขูดให้ดูสดๆเลยนี่ เราสามารถไปประกอบอาหารได้หลายเมนูเลยมีลูกค้าคนหนึ่งนะครับที่ซื้อเจ้ารากซูของเราไปนะครับก็เขาก็เปิดร้านหมูกระทะเหมือนกันเอาเอาไปทำน้ำซุปของหมูกระทะพวกนี้โอ้โหลูกค้าที่เข้าร้านเต็มเลยบอกว่าน้ำซุปร้านร้านนี้อร่อยไม่เชื่อต้องสั่งซื้อลองไปทำกินดูนะครับก็ไม่ลองไม่รู้นะครับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับก็สั่งซื้อได้ที่เพจนี้เลยนะครับลองครั้งแรกในชีวิตก็ไม่เสียหายนะครับไม่ได้ขายเก่งนะครับแต่แนะนำให้ซื้อวันนี้เรามาแบบคุยกับลูกค้าแบบว่าเชิงเพื่อนอย่างนี้เนาะ เพื่อนกันเองอย่างนี้คนกันเองอย่างนี้ใครให้กันเองคนอื่นขายขายแพงมากโลละร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบแพงจัดคนที่ขายคนคนนั้นน่าจะซื้อจากดอยอ่างขางนี่แหละแต่ไม่รู้ของเจ้าไหนนะครับแต่เจ้านี้ดอยอ่างขางโดยตรงเราขายให้กิโลละแปดสิบบาทลูกค้าคนแรกนะครับรับสิทธิพิเศษไปเลยกิโลละเจ็ดสิบบาทพูดมาเยอะละเรามาขุดกันดูดินเขานะครับโอ้โหอันนี้คือดินล้วนดีเลยคือเจ้ารากซูเนี่ยหากินได้ยากแค่ปลูกได้ดอยอ่างขางที่เดียวนะครับแล้วก็สิ่งที่พิเศษกว่านั้นนะครับรากซูของดอยเราอะสูงจากระดับน้ำทะเล สองพัน กว่าเลยนะได้ในราคาเจ็ดสิบบาทถือว่าคุ้มมากๆอ่ะเพราะมันมีหลายขั้นตอนในการดูแลมากไหนเราจะเดี๋ยวเอากลับบ้านเอาไปล้างใช่ไหมแล้วก็ผึ่งให้แห้งหน่อยแล้วก็แพ็คใส่กล่องเนาะยังไงก็ช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะครับกลับถึงบ้านเราจะล้างเสร็จเราเอาหวีหวีออกนะครับรากฝอยพวกนี้เลยรากฝอยพวกนี้นะครับเราไม่ส่งนะครับคุณลูกค้าดูจากที่เราขุดไปสามแถวนะครับตอนนี้คือเราขุดได้กองนี้นะครับส่วนนี้นะครับไม่ต้องการ จากที่เราเอาออกนะครับแล้วก็เวลาล้างอ่ะล้างเสร็จเราก็จะเอามีดมาตัดอีกทีนะครับเพื่อให้มันสวยงามกลับถึงบ้านเราล้างเสร็จนะครับเราก็จะมาเก็บเศษพวกนี้นะครับเศษใบที่มันกำลังจะเน่าอย่างนี้นะครับก็ดึงทิ้งนะครับดูนะครับรากฝอยของเขา ดู ดินของเขาเป็นดินร่วนนะครับ นี่ อันนี้คือรากฝอยที่เราไม่ต้องการนะครับแล้วก็เอา ออกไป ล้างได้เขาเลยนะครับนี่เขามาก คุณลูกค้าที่สั่งซื้อไปไว้วางใจเลยครับเราก็จะมา ล้างน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็เก็บใบสีเสียพวกนี้ออกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอามาผึ่งไว้ เอาให้มันแห้งแล้วก็แพ็คใส่กล่องได้เลยนะครับ ก็ตามที่บอกนะครับ ลูกค้าคนแรกรับสิทธิพิเศษไปเลยกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทนะครับ เจ้ารากซูยังมีสรรพคุณมากมายนะครับ แล้วก็สามารถประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูเลยนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้คุณลูกค้าได้ศึกษาได้อ่านเรียนรู้นะครับ ใครที่สนใจเจ้ารากซูนะครับ ลูกค้าคนแรกตามที่บอกนะครับ รับสิทธิพิเศษไปนะครับ สนใจ inbox ทักเฟซทักแชทเข้าไปติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ และทางร้านผักผลไม้ก็ต้องขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ